ได้ นำไปประพฤติปฏิบัติ สังเวชเนี่ยแปลว่าสลดหดหู่ ซึ่งหลายท่านเดินทางไปที่อินเดียก็จะไปที่ สังเวชนียสถาน คือสถานที่เจริญรุ่งเรืองมาแล้วก็มีการ ทรุดโทรมไปตามลำดับเรียกว่าสังเวชนียสถานว่าจะเป็นสถานที่ประสูติ ที่เนปาลตรัสรู้ปรินิพพานและก็แสดงธรรมที่อินเดีย จริงๆเนปาลอินเดียเนี่ยก็ประเทศเดียวกันสมัยก่อนพอแยกการปกครอง เดินทางไปก็จะเข้าสู่สองประเทศเข้าอินเดียเสร็จก็ต้องทำ พาสปอร์ตวีซ่าขอวีซ่าเข้าเนปาลอีกแยกการปกครอง ฉะนั้น สังเวชนียสถานก็คือกล่าวคำสลดหดหู่ที่เกิดขึ้น ในการไม่ประมาท ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน ตั้งแต่เราท่านทั้งหลาย รับรู้ความมา คำว่ารับรู้ความหมายความว่าเราพอจะจดและจำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิต ก็หมายถึงว่าการดำเนินชีวิตที่มันเป็นประโยชน์ มันให้คุณมากกว่าให้โทษ อย่างเราท่านทั้งหลาย เนี่ยเกิดขึ้นมา เราก็รู้ว่าความเกิดเป็นทุกข์ นะ สุดท้ายความตายก็ยังเป็นทุกข์อีก ซึ่งถือว่าเราท่านทั้งหลาย ก็รู้นะบางคนยังไม่ นะเข้าใจในระบบของชีวิต เกิดเป็นทุกข์ยังไง พอเกิดขึ้นมาเราก็ต้อง ไปตามลำดับมีแก่มีเก็บและสุดท้ายก็ต้องจากไป การที่เราท่านทั้งหลายเกิดขึ้นมาเราสังเกตว่าวันที่เราเกิด คนที่เกิดขึ้นมาจะร้องไห้ แต่คนรอบข้างเนี่ย จะมีความ ดีใจอกดีใจได้ว่าปลาบปลื้มยิ้มแย้มแจ่มใส นะเห็นหลานเกิดมาเห็นลูกเกิดมานะเหล่านี้เป็นต้น วันที่เราจากไป เป็นวันที่ คนจากไปเนี่ยยิ้มสบายเลย นะหรือว่าได้หมดภาระในการทำหน้าที่บนโลกมนุษย์ ส่วนจะไปเป็นอะไรแล้วแต่กรรมที่จะตกแต่งที่เขากระทำมา พอคนอยู่ใน โลงศพเนี่ยจากไปเขาก็ยิ้มนอนสบาย แต่คนยังอยู่เนี่ยร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจ นะเราท่านทั้งหลายมาในงานนี้ก็เช่นเดียวกันหนึ่งมาร่วมแสดงถึงความเป็นผู้มีน้ำใจ ไม่ว่าจะเป็นจากใกล้จากไกล เราก็เดินทางมาคนที่เลยร่วมบุญร่วมกุศล ร่วมงาน บางคนนี่ ยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปว่าพ่อ ของเหมียวนี่เป็นใครแม่ของเหมียวเป็นใครแต่รู้จักด้วยจากลูกจากหลาน ที่ลูกหลานเนี่ยได้ ทำหน้าที่จิตอาสาได้ไปช่วยเหลืองานทั่วไป บางคนก็มาในนามของรู้จักพ่อรู้จักแม่ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรียกว่ากัลยาณมิตรกัลยาณธรรม อันที่หนึ่งเรียกว่ามาด้วยความแสดงออกถึงความเป็นผู้มีน้ำใจ อันที่สองมาแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา กตัญญูหมายถึงว่าชีวิตเกิดขึ้นมาแล้ว ร่างกายที่เรามีอยู่เนี่ย ได้กระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับบ้านกับเมือง กับ ศาสนวัตถุ ศาสนบุคคล ศาสนวัตถุหมายความว่าอาจจะเป็นขึ้นบ้านใหม่ลงบ้านเก่า นะเอานี้เป็นต้นนะ น้องเหมียวเนี่ยก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองที่เจ้าภาพได้รับมอบหมายให้กับทีมงานอันนี้เรียกว่าศาสนวัตถุ ยิ่งโดยเฉพาะทางวัดเนี่ย ก็ถือว่าสบายเพราะว่าตระกูลนี้ได้ดูแลในเรื่องการประดับผ้าทุกๆงานไม่เคยคิดค่ารับจ้างด้วยซ้ำไป นะก็ถือว่าทางวัดขาดบุคลากรอันสำคัญที่ดียิ่ง นะในจุดนี้ไป ในส่วนที่สองนั้นศาสนาบุคคล ก็ได้ให้ความจำเป็นต่อบุคคลต่อบุคคล คำว่าต่อบุคคลต่อบุคคลคืออะไร คือได้ทำหน้าที่ของเพื่อนบ้านได้ทำหน้าที่ของกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนะต่อกันและกัน ไปมาหาสู่พลิกเดินเหนือเกิดเดินใต้หูไปไกลมาคอยสอดคอยส่องคอยมองคอยเมียงบ้านใกล้เรือนเคียงคอยเรียกขานอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้มาแสดงออกอันที่สามเรียกว่ามาแสดงออกถึงความเป็นผู้เปิดใจรับธรรมะ จริงๆคนที่ตั้งใจเอาไว้ก่อนเนี่ยเตรียมตัวก่อนที่จะตายเตรียมกายก่อนที่จะแต่งเตรียมน้ำก่อนที่จะแล้งเตรียมแป้งก่อนออกเดินทางจะไม่ทุกข์มากทุกข์อยู่เป็นเรื่องปกติแต่ทุกข์ไม่มาก ถ้ารู้เรื่องเหล่านี้ก่อนเรื่องเตรียมตัวก่อนตายทุกคนเกิดมาต้องมีการตายเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เราบอกไม่ได้หรอกเราจะตายอายุเท่าไหร่ นะบางคนบอกว่าจะเข้าไปนอนในโรงจะตายอีก10 วันนะอีก20 วันบางคนยังไม่ตายเลย นะเห็นหลายท่านมาแล้วที่เราท่านทั้งหลายเห็นทั่วไป มันไม่ถึงเวลาอย่างไรมันก็ไม่จากไปอยู่แล้วล่ะนะอันนี้เรียกว่าอันที่หนึ่งเรียกว่า ได้เห็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ทีนี้เราสังเกตว่าหลายคน นะเข้าใจสิ่งที่เป็นธรรมชาติอันที่สองเรียกว่าพยาธิ พยาธิก็คือโรคร้ายนั่นแหละเราไม่รู้หรอกว่าใครจะรับโรคอะไรบ้าง บางคนเข้าโรงพยาบาลบ่อยอาจจะไม่จากไปง่ายๆ บางคนไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเข้าครั้งเดียวไปเลยก็เยอะ นะฉะนั้นชีวิตมันไม่แน่นอนเพราะว่าอายุของคนเรานั้นได้มาคือวันเวลาที่มันเสียไป ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยเรียกว่าการตาย คุณจะอายุเท่าไหร่คุณก็บอกไม่ได้ว่าคุณจะตายเท่าไหร่ คุณอายุมากก็ใช่ว่าคุณจะมีนะการตายนะเข้ามาใกล้บางคนลูกหลานอาจจะแซงคิวปู่ย่าตายายไปก็ได้ ข้อต่อมาได้แสดงออกถึงความเป็นพี่น้องแล้วได้แสดงออกถึงความผู้กตัญญูกตเวทิตาเป็นแสดงออกถึงการแสดงธรรมแล้ว สุดท้ายได้มาบอกความเป็นจริง ว่าวันนี้ นะผู้จากไปนอนในโลงเป็นอาจารย์ใหญ่สอนเราท่านทั้งหลายแล้วเราว่าไม่เหลือไม่ล้อไม่ นะตกบกพร่องจากไปอย่างแน่นอนแม้แต่ฉันอายุยังน้อยฉันยังจากไปเลยพวกท่านล่ะอย่าประมาท นะถ้าประมาทก็เสียโอกาสเลยฉะนั้นเตรียมตัวก่อนตายได้ประโยชน์ที่สุด เตรียมตัวก่อนตายยังไม่พอนะเตรียมกายก่อนแต่ง อย่างวันนี้ทุกท่านมาเพื่อส่งสการมาร่วมบำเพ็ญกุศลศพ ของผู้ที่จากไปก็เตรียมตัวชุดที่ใส่มานะเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็จะมีโลโก้ของตัวเองเราแต่ละงานก็จะแตกต่างงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานงานศพเหล่านี้เป็นต้นนะแต่งตัวอย่างท่านทั้งหลายที่จะไปปฏิบัติธรรมก็เตรียมตัวที่จะสมาทานศีลรักษาศีลเนี่ยลักษณะประมาณนี้เขาเรียกว่านะเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้ง ก็หมายความว่าแล้งตัวนี้ไม่ใช่น้ำฝนทั่วไปไม่ใช่น้ำฤดูกาล นะเป็นน้ำใจที่เราท่านทั้งหลายควรมี น้ำใจมาเพราะพี่น้องมีน้ำใจหนีเพราะพี่น้องลดน้ำใจหดเพราะพี่น้องนะไม่สนใจกัน ฉะนั้นโบราณท่านยังกล่าวว่า พริกเรือนเหนือเกลือเรือนใต้หมูไปไก่มาคอยสอดคอยส่องคอยมองคอยเมียงบ้านใกล้เรียนเคียงคอยเรียกขาน ไต่ถามยามทุกข์เข้าสุขเข้าสารขาดเหลือเจือจานกันไปตามมี เนกาสีลปเตสุขังองค์พุทธังตัดชีว่ากินคนเดียวความสุขไม่มีถึงจะอ้วนจะพีก็ไม่กี่วัน อันนี้เรียกว่าได้ให้อย่างเต็มที่ นะได้บำรุงกันอย่าง สุดยอดเขาเรียกว่าการให้วันนี้คณะเจ้าภาพทุกเจ้าภาพแล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วมงานตั้งแต่ต้นจนวันนี้ก็มาให้เพื่อที่จะแสดงออกถึงความรู้มีน้ำใจได้จะมาให้ความเป็นนะ เขาเรียกว่ามีน้ำใจต่อกันและกันยังไม่เพียงพอยังมาให้ธรรมะในส่วนความเป็นจริงไม่ว่าใครท่านทั้งหลาย การเสียใจนั้นไม่มีประโยชน์หรอกแต่ว่าเป็นเพียงการเกิดขึ้นของโลก เราเอาเสียใจนั้นมาเปลี่ยนมาเป็นการเตรียมใจดีกว่า นะเตรียมใจว่าเราท่านทั้งหลายก็ต้องเจอสภาพเหล่านี้เป็นต้น บางคนอาจจะเฉยๆเพราะว่ายังไม่ได้เข้าสู่ใกล้ตัวเองถ้าเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานเราก็จะใกล้เข้ามาทุกทีฉะนั้นคนที่เตรียมตัวก่อนที่จะตายเตรียมกายก่อนที่จะแต่งเตรียมน้ำก่อนที่จะแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนออกเดินทางนั้นสุดยอดที่สุดแบงก์ตัวนี้ไม่ได้หมายถึงเงินทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาได้ แต่เงินทองตัวนี้เรามาแปลสภาพเป็นอริยทรัพย์ ทรัพย์ที่มันห่างไกลจากข้าศึก นะอริแปลว่าข้าศึกยะแปลว่าห่างไกลทรัพย์ที่ห่างไกลจากข้าศึกได้ทำประโยชน์อะไรกับบ้านเมืองบ้างเราได้ทำประโยชน์อะไรให้กับศาสนาบ้างเราได้ทำประโยชน์อะไรให้คุณพ่อคุณแม่บ้างเหล่านี้เป็นต้นฉะนั้น ก็ขออนุโมทนากุศลผลบุญที่น้องเหมียวได้กระทำมาบุญกรรมนำแต่งส่วนใดที่ เธอได้กระทำลงไปที่เป็นส่วนบุญก็จงอนุโมทนาด้วยเองเถิดส่วนใดที่เธอยังติดขัดในส่วนที่เธอไปแล้วไม่สะดวกสบายก็ขอให้ส่วนนี้ไปนำเธอสู่สัมปรายภพเบื้องหน้าหากตกทุกข์ให้พ้นจากทุกข์หากมีสุขแล้วให้สุขยิ่งขึ้นไปสิธรรมถูอิทังพลังขอญาติธรรมทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้จงประสบแต่ความเจริญงอกงามในที่การงานทุกท่านทุกคนเทินยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัมภโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปารังอาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสกาจะเมเปตานังทักขินังอาชาปุเพกตมโนสรังนะหิโรนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานตังเปตานามาจายะเอวังเตทันติยาตโยอายัญจะโพธากินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาทิกรตังหิตายาสตานาโสอุปกาปฏิโสยาติตัมโมจะอายังนิพาสิโตเปตานะปุชาจักตาอุลาราปรัญจภิกขุนมโนปฏินังโตเมหิปุญญังปสุทังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
เอารับพรเด้อเอตังวลัง
เอตังวลัง
ปฏิคันห้ามา
ปฏิคันห้ามา
องค์ค้าทั้งหลาย